สวัสดีครับ ผมธีรยุทธ์ เจธริสำราญนะครับ หรือเพื่อนๆเรียกว่าเนื้อเมื่อก่อนเป็นนักทดสอบรถ เขียนคอลัมน์ ถ่ายรูปทำทุกอย่าง ขี่รถมาแล้วตั้งแต่ 50 จนถึงพันกว่าซีซี ก็คือเมื่อก่อน เราเดินทางด้วย sport bike มาแล้วฮาร์เลย์เราก็เดินมาแล้ว วิบากก็เคยขี่สมัยเด็กๆ จนวันหนึ่งเราอยากจะขี่ KR เหมือนเพื่อน แต่โหมันแพงอะจับไม่ไหว ก็เลย ลองหาไปเรื่อยๆหาไปหามาหาไปหามาก็มีเพื่อนจากทางแก่งคอยเขาก็บอกว่าเฮ้ยเหนือ มีคุณครูคนหนึ่งก็จะขายรถ เหรอรถอะไร Y100 ก็เลยไปดูปั๊บชอบเลยมันเหมือนรถมันเลือกเราอ่ะไม่ใช่เราเลือกรถไงต้องเข้าใจก่อนว่ารถตลาด เราเข้าใจกันว่ายังไงรถตลาดเนี่ยรถตลาดของจริง คือมันเสียที่ไหนก็ซ่อมได้แล้วก็ ไม่ว่าจะเป็นยางนอกยางในหรืออะไร มันสามารถทำได้หมดคือถ้ามีลมมี autolube รถสตาร์ทติดไปได้หมดแต่ถ้าเป็นบิ๊กไบค์เป็นอะไรมันต้องดูแลเยอะไงอันนี้ไม่ต้องดูแลเลย ก็ ด้วยความที่รถมันเก่าถ้าเราไปใส่แบบ เสื้อผ้าของ touring หรือว่าไปใส่ของ racing มันก็ไม่เข้ากับรถ แล้วก็อย่างหนึ่งเราก็เดินทางความเร็วเราก็ไม่เกิน110อยู่แล้ว ก็เลยแค่นี้ก็น่าจะพอ เดินทางเก็บบรรยากาศเรื่อยๆดีกว่าความเร็วเราไม่เอาแล้ว ลงถึง KL ขึ้นเหนือสุดถึงเชียงรายมาแล้วครับ น่าจะเฉียดเฉียดหมื่นโลได้แล้วนะครับ ไม่มีเลยอยากออกก็ออกเลยนอนผมเป็นคนชอบเดินทางรถกลางคืนไง ก็ จะว่าหลับตอนเช้าก็มีหลับตามป้อมตำรวจมั่งหลับ ชายหาดบ้างอะไรเงี้ยเช่าเก้าอี้เขานอนนะก็นอน โอ้ดูหน้าอย่างผมนะพี่ใครมาปล้นน่ะต้องพกอาก้ามนะอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย มีหน้ามนุษย์แล้วก็อย่างหนึ่งเราเลือกเส้นทางในการเดินทางด้วย ก็น่าจะเป็นทริปที่ ลงไปหาดใหญ่ไปหาเพื่อนรุ่นพี่ที่หาดใหญ่ แล้วก็ ขี่ลงไปแล้วก็ ไปเจอแกแล้วแกก็บูชาไข่อยู่ทางนู้น เราก็ไม่รู้เลยไปถามว่า เฮ้ยพี่ไอ้อย่างเงี้ยพี่มีด้วยเหรอเขาบอกเฮ้ยเรียกไอ้ไม่ได้นะเขาเป็นศิษย์มีครูเขาคือไอ้ไข่ทางใต้เรียกโกไข่กันอ๋อ แล้วถ้าอยากได้ทำไงขี่ตามไก่ไปถึงสี่ชนแล้วมึงเห็นไก่ขี่ตามไก่ไปเลย และแกก็ไม่พูดเลย2 อาทิตย์จนวันผมกลับผมก็ขี่จนไปถึงสีชนเจอไก่ขี่ตามเข้าไปเลยก็ไปถึงวัดพอดี มันสองจังหวะมันก็ไม่ค่อยเสียนะครับ auto lube ไม่ขาดมีลมในยางโซ่ไม่หย่อนก็ไปได้หมดนะครับ ล้างผมก็ไม่ค่อยล้างอยู่แล้วก็ซื้อ auto lube ตุนไว้2ลิตรในการเดินทางแต่จริงๆใช้แค่ลิตรเดียวพันกว่า 2,000 กิโลในลิตรเดียวก็อยู่น้ำมันก็จะมีถังสำรอง 5.5 ลิตรและในนี้อีกประมาณเกือบ4 ลิตร อันนี้เป็นตะกร้า จากใน shelf ตู้แช่ของไอติมครับมันเป็นซูเปอร์เทคครับซูเปอร์เทค <laughs> ใส่เสื้อผ้าเราก็ใส่ถุงพลาสติกก่อนแล้วก็ผูกก็โยนลงไป มันก็เหมือนคนอื่นนะเด้ ไอพวกนั้นนะขี่100 คนก็เหมือนกันหมด100 คน อย่างนี้ไม่มีใครเหมือน ก็ที่วางแผนไว้ก็น่าจะเป็นหลังปีใหม่ผมอาจจะเดินทาง ลงใต้จนสุดถึงสิงคโปร์เลย หนึ่งแผนและหลังจากนั้นมาอีกทีก็คืออยากจะขี่ไปเที่ยวพม่า นี่ผมก็จะมีเพื่อนสนิทเป็นทหารที่นู่นก็จะพอทำเรื่องให้เข้าแดนได้หน่อย อาจจะไปเที่ยวจนถึงไมล์สุดท้ายที่เขาไม่ให้เข้าเลยก็ได้ ไม่ต้องไปฝันไกลว่าจะต้องเป็นรถนำเข้ารถไฮซีซีสูงไหม ดูในบ้านเรามีรถอะไรครับ นั่นแหละไปได้หมดถ้าเรารู้ความเร็วสูงสุดของมัน เราอย่าใช้เราใช้แค่ 80% ของความเร็วนั้นรับรอง ไปยังโลกพระจันทร์ก็ไปได้ แล้วก็เติมลมเป็นตั้งโซ่เป็นถ้ามีสองจังหวะก็เติม auto lube ไว้จบ ไม่ต้องเยอะ อย่าไปเยอะถ้ามัวแต่คิดอย่างนั้นก็ประมาณหัวงอก 40-50 อ่ะซื้อรถมาแล้วก็ขี่จอดทุก100 โล ไม่คุ้มไม่หนุก อยากออกเลย